สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของนางฟ้าและก็ลุงพลทุกๆคนนะคะ วันนี้นางฟ้าก็จะมานะคะ มาหยิกไอ้แต่แต่หน้ากระหร่อยหมอยสักหน่อยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ดูสิคะ ขนาดป้านี่นะคะ ออกมาโยนหินถามทางนะคะว่า เออเนี่ยดีไหมเนี่ย ป้าเนี่ยจะทำที่ระลึกเนี่ยเป็นเหรียญองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ดูคิดดูแล้วกันนะคะ ถ้าใครอยากที่จะบูชาหรืออะไรก็ได้นะคะ นะเออ ป้าเขายังไม่ได้บอกว่าแจกฟรีนะคะ นะ นะ มันก็มันดิ้น ดิ้น ดิ้น ดิ้นหน้ากระร่อยหมอยนะคะ บอกว่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ยังไม่มีการลงนะหน้าทองประมาณว่ายังไม่ได้ไปเสกเวทมนต์คาถาอะไรประมาณนี้นะคะ เอ้ย ไม่จำเป็นต้องมีคาถาหรอกจ้า มันอยู่ที่จิตใจนี่หน้ากระร่อยหมอยนะ ไม่จำเป็นหรอกโหมีสามสี่ห้าพันก็ให้อ่าพระมาลงคาถาหรอพระเกจิอย่างนี้ทำไมไม่ลงคาถาอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าผิดอะไรอย่างนี้ ผิดตรงไหนละแต่แต่ ฮะที่อื่นเขาก็ทำที่ระลึกกันเยอะแยะ นี่ที่ระลึกของเจ้าปู่ปาริจิต มึงเป็นอะไรมากหรือเปล่าแต่แต่ ความอิจฉาเนี่ยปล่อยวางมันมั่งก็ได้นะฮะโยนทิ้งทะเลมันไปบ้างก็ได้นะ ครอบครัวของมึงน่ะนะ ออกมาเห่าออกมาหอนนี่แค่โยนหินถามทางนะเว้ย นะ มึงเนี่ยกูจะบอกให้นะ มึงรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่เอาไปเสกอะนะ อ่า มึงรู้ไหมว่ามือขวาเขาเป็นใคร คุณณที คุณณทีน่ะเขาบอกแล้ว เรื่องอะไรเขาจะมาบอกว่าพระอาจารย์เกจิท่านไหน ไม่งั้นมึงก็ไปเล่นท่านอีก เขาจะไปบอกมึงทำไมอ่ะ เขาบอกมึงทำไมล่ะ แต่แต่มึงคอยจ้องมอนิเตอร์ไปเถอะพวกมึงนะ อีรูหลวมอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็ไอ้คนไม่มีขนนะ นะ เอาเลยนะ อิจฉาริษยากูจะบอกให้นะ เขาทำเหรียญเนี่ย เขาทำเหรียญองค์ปู่ปาริจิตเนี่ยนะ แล้วอีกอย่างเขาทำถูกต้อง เขาทำจำหน่ายในนามของบริษัทมนโอมโว้ย นี่ขนาดยังไม่ทำนะ พวกมึงยังดิ้น ดิ้น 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 ดิ้นขนาดนี้แล้วเนี่ย ไอ้แต่แต่ก็ดิ้นจนอิจฉา บอกว่าเอาไปทำมาหากิน เข้ากระเป๋าตัวเองแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ เขาจะทำอะไรมันก็เป็นบริษัทของเขา เขาทำเหรียญเพื่อที่จะนะ เอาเป็นที่ระลึก แล้วเขาจะทำไปให้ใครมันไม่ได้ไปหนักหัวกระบาลมึงนะ แต่แต่หน้ากระร่อยหมอย มึงไปยุ่งอะไรกับป้า นะ หรือว่าเขาจะเสกคาถาไม่เสกคาถา มันก็ไม่ได้หนักกระบาลอะไรของมึงหรือเปล่าวะ แล้วมึงมาเสือกอะไรด้วยล่ะแต่แต่กูอยากรู้อะนะเป็นไงอะเป็นอะไรมากไปหรือเปล่า หรือว่ากินยาไม่ได้เขย่าขวด เออดิ้นกันใหญ่เลยนะคะแล้วมีการนะนะไอ้แต่แต่ไม่พอนะคะไอ้หัวไม่มีขนนะคะไอ้พวกคันนี้ไอ้พวกเปรตสัมภเวสีพวกอิจฉาเนี่ยนะมารวมตัวกันนะคะพอรู้ว่าป้าเนี่ยนะคะโยนหินถามทางเนี่ยจะ อาจจะทำเหรียญปู่ปริจิตรเพื่อเป็นที่ระลึก ให้กับ เอฟ ซี ที่ชอบและก็ที่สนใจ สามารถเอาไปเป็นที่ระลึกหรือว่าไปแขวนประตูบ้านหรือว่าจะไปใส่ที่ข้อมือหรือจะไปคล้องคอที่รถก็ได้ พวกนี้อิจฉาตอนนี้คนขี้อิจฉามารวมตัวกัน นะคะเพื่อที่จะนะเพื่อที่จะเล่นงานลุง คิดดูแล้วกันเรื่องแค่นี้เอาไปเป็นประเด็น เรื่องการที่จะทำเหรียญที่ระลึก องค์ปู่ปริจิตรของเราคิดดูแล้วกันนะคะ เอฟ ซี นะมันอิจฉาขนาดไหน เห็นไหมล่ะคะแค่นี้มันยังจะไปฟ้องอีกแล้ว <laughs> กูอยากจะหัวเราะเหมือนอาจารย์ธนันจังเลยแต่กูหัวเราะไม่เป็น หัวเราะแบบให้แซ่บๆกูก็หัวเราะไม่ได้ แล้วยังไงรู้ไหมคะ เอฟ ซี พวกฮาเหวพวกนี้ มันมีการบอกว่าวันนั้นน่ะวันที่เก้าเนี่ยอยากให้ฟ้าเนี่ยผ่าองค์ปู่ปริจิตรให้มาทับคนเลย นะนี่คือความคิดเร็วๆของพวกมัน อยู่ในกมลสันดานของพวกมัน คิดดูแล้วกันนะคะ เอฟ ซี มันคิดแบบนี้ได้ยังไงเรายังคาดไม่ถึงเลยว่าคำพูดตรงนี้จะหลุดออกมาจากไอ้หัวไม่มีขนได้ยังไง เห็นไหมคะ เอฟ ซี ขา เออ ดูแล้วกันน่ะคนมันอิจฉานะคะนะกูจะบอกให้นะไม่ว่าองค์ปู่ปาริจิตจะโดนฟ้าผ่าหรือถล่มทลายลงมาเนี่ยเขาก็สามารถบูรณะขึ้นมาใหม่ได้ ฟังบ่หูน่ะ เขาสามารถบูรณะขึ้นมาใหม่ได้ จะกี่องค์ก็ได้ เพราะตรงนั้นเป็นพื้นที่ของชัยพลวิภากับป้าแตนสมพรวิภา เข้าใจบอเข้าใจบ่หูนะ องค์ปู่ปาริจิตเป็นแค่ปูนปั้น ไม่ว่าจะถูกทำลายล้างขนาดไหน แต่องค์ปู่ปาริจิตก็อยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคน เราก็สามารถที่จะบูรณะกลับคืนมาใหม่ได้ เอฟ ซี ทุกคนพร้อมสม่ำเสมอที่จะจับมือกันเพื่อชัยพลวิภากูจะบอกให้ พวกมึงอย่าดิ้นสิอย่าดิ้นสิอ้อยอ้อยอย่าดิ้นสิมึงจะดิ้นหาพระแสงของเงาอะไรวะกูถามแน่ ฮะแค่เหรียญที่ระลึกแค่นี้เหรอมึงแสดงออกกันขนาดนี้แล้วเนี่ย มีการมาสาปแช่งให้ฟ้าผ่าองค์ปู่ปาริจิตของเราคิดดูแล้วกันมึงเห็นไหมยิ่งมึงสาปแช่งเท่าไหร่ ยิ่งมีสิ่งดีๆเข้ามาหาชัยพล มึงเห็นไหมองค์ปู่ปาริจิตตอนนี้กำลังปลูกหญ้าอุ้ยสวยอารามตาเขียวชอุ่มพุ่มสวัยไม่มีใบมีแต่เม็ดมึงเห็นไหมเห็นหรือยังต่อไปก็จะมีดอกไม้สวนดอกไม้เพื่อที่จะโอ้โห เอฟ ซี มานะโอ้โหสวยอารางชางโถนี่อย่านั่งอืดกัดฟันอืดอืดอืดนะเว้ยไอ้คนไม่มีขนกับไอ้หน้ากระหร่อยหมอย และก็อีบ้านสี่กอเนี่ยมึงอย่านะกูจะบอกให้ ฮะ ทำตัวปกติอย่าอิจฉาแต่กูขอบคุณเรื่องหนึ่งนะตอนนี้เนี่ยเรื่องห้องน้ำเนี่ยมึงยิ่งด่าห้องน้ำตอนนี้ห้องน้ำเป็นหกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณที่มึงไปนั่งด่าไปนั่งอ่าเป็นอะไรนะไปร้องเรียนเรื่องห้องน้ำอ่ะนะต่อไปมึงก็ไปร้องเรียนเรื่องปลูกหญ้าด้วยนะ ตรงอุปงปู่ปาริจิตอ่ะนะเขาปลูกหญ้าอย่างสวยเลยอ่ะมึงดูยังมึงเห็นหรือยังว่าองค์ปู่ปาริจิตเนี่ยมีหญ้าขึ้น พริ้วสวยเขียวสอุ่มพุ่มสวยเลยมึงไปดูนะเว้ยไอหัวไม่มีขน นะไอสมกลือมึงไปดู และไอ้หน้ากระร่อยหมอยอีรูหลวมรูยานแล้วก็อีพวกอิจฉาที่รวมตัวกันด้วยไปแหกหูแหกตาดูนะจ๊ะตอนนี้เจริญงอกงามทุกอย่างเลยนะจ๊ะและเดี๋ยวมี เอฟ ซี มาทั้งหมดนะคะสี่ห้าคันคันหนึ่งคันหนึ่งรถทัวร์นี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนน่ะมึงคิดดูนะโอ้โห ที่ระลึกจะเป็นยังไงล่ะของที่ระลึกอุ้ยอย่านะอย่ากัดลิ้นตายล่ะนะอย่ากัดลิ้นตายนะฝากอีพวกอิจฉาด้วยที่มึงสาปแช่งนะขอให้ฟ้าผ่าน่ะนะขอให้ฟ้าผ่าองค์เจ้าปู่ปาริจิตของฉันน่ะนะพวกฉันไม่กลัวหรอกนะคะ เอฟ ซี พร้อมที่จะบูรณะใหม่นะจ๊ะโอเคนะคะนะขอให้มึงกัดลิ้นตายกันไปเลย สวัสดีค่ะ